เกี่ยวก็สอยไป มาช่วยกันนะครับ
สวัสดีครับพอกันอีกแล้วครับ พอกันอีกแล้วกับทีมงานสายช่างอะไร ประกอบรถอะไรไม่รู้นะครับ กับ nattichai Chanel นะครับ ช่องของเราฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้เรานำเสนอรถ LOVOL นำเข้า นะครับ เป็นรถยังวะ รถเกี่ยวบ่
ฮะ
รถเกี่ยว
รถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นเกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มจังไร
กำลัง <laughs> ว่าไป ตู้แอร์ครับพี่น้อง
อ๋อนี่มันคนรุ่นเนี่ย
กำลังประกอบอยู่นะครับ
ใส่แบนเขาเลยเนี่ย ใส่แบนเขา
นี่ก็นำเข้ามาแล้วก็เป็นแยกชิ้นส่วนมานะครับ มี2คันนะครับ เป็นตู้แอร์นะครับ ตัวนี้ บันไดทางขึ้นครับ คนเตี้ยลำบากครับก้าวขึ้นยากมากครับ บันไดสูงครับ ด้านในนะครับ ด้านในตรงนี้นะครับ ก็มีประตูด้านข้างเปิดได้เหมือนกัน สวิตช์ต่างๆ สวิตช์ควบคุม นะครับ มีระบบ แอร์ เปิดมีพัดลมช่วยด้วยนะครับเผื่อไม่เย็น เพราะว่าต้องทำงานตากแดด เอา เปิดยังไงวะ กระจกตัวนี้เปิดออกด้านข้างได้นะครับ เอาช่างบีไปไหนแล้วครับ ไปนู่นแล้วครับ ไปงอยอยู่ ตู้นวดแล้วครับ อันนั้นเป็นตู้เก็บ ได้หลายป่ะช่างบี
อันนึง
เก็บได้เท่าไหร่
อยู่ครับ
ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วเข้าสู่ฤดูการทำนาแล้วนะครับใครยังไม่มีรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับติดต่อเรามาได้นะครับ เราขายเป็นระบบบริษัทนะครับ นี่รับรอง นะครับรับรองคุณภาพแล้วก็รับประกัน รถเกี่ยวด้วยมีทีมช่างออก ซ่อมถึงหน้างาน <laughs> สร้างต่อไปก่อนเพื่อนเลยนะครับ ใส่น็อตครับตอนนี้ ใส่ไม่ตรงครับไม่เข้าครับจังหวะนี้ สายนิดนึงสายนิดนึง ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ
มันต้องเอาตัวนี้เขาไหนบ่ นึงไหน
เรามาลุ้นกันครับตอนนี้ช่างต่อกำลังจะใส่น็อตตัวนี้ครับจะใส่ได้ไหม โอ้โห ใส่ไปได้ครับจังหวะนี้ ช่างบีทำอะไรครับตอนนี้
คันแน่นแป้นถึงอ่ะ
ไต่ไปไต่มาครับไต่หน้าไต่หลังเหยียบของเพื่อนดำหมดแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับ ไม่ใช่ของผมครับผมก็เหยียบอย่างเดียวครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ ยี่ห้อ LOVOL นะครับตัวนี้ เครื่อง100 กว่าแรง ก็เป็นแบบ อุ้มนะครับตัวนี้ พับไปเนี่ย
เอารีวิวก่อน
พับไปเนี่ย
ตอนบ่ายไปแล้ว
เอิญนะเด้อ เดี๋ยวตอนบ่ายเราไปดูรถแทรกเตอร์กันครับมีรถแทรกเตอร์นำเข้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับน่าใช้มากนะครับราคาก็ เป็นราคากันเองกันเองกันเองครับถูกมาก ครับ ก็ต้อง โดดลงมา ครับ เดี๋ยวไม่ได้ใส่หัวเกี่ยวนะครับหัวเกี่ยวจะเป็นตัวแยกชิ้น แยกออกมา นี่เพราะว่านำเข้ามาก็แยกชิ้นส่วนมาในตู้คอนเทนเนอร์นะครับนำเข้า ท่าเรือ นี่ dolly รอบตัวคุณแหละ ปึ๊บนี่ ไปแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่บั้งไฟล้านนะครับไม่ใช่บั้งไฟล้านแต่แบกสองครับจังหวะนี้ แบกไปแล้วครับแบกไปแล้ว
ลงลงลง อุ้มลงอีก
อันนี้เป็นการ ตัวนี้จะเป็นตัวไม่มีตู้แอร์นะครับมีสองคันนี่ตัวฝั่งนู้นเป็นตู้แอร์นะครับตัวนี้เป็นไม่ตู้แอร์ใครชอบแบบไหนเลือกซื้อได้เลย นี่เป็น ขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็อันนี้ใส่ท่อ เข้าแล้วเรียบร้อยคันน็อตยึดครับโอเค ด้านนี้ตู้แอร์ยังจกตากันอยู่ครับตอนนี้ เอาจังไดวะเอาสันวะ ทีมงานช่างเอาไงดีวะ เหลือหน้าไงท่อไม่มาใส่เหรอใส่เหมือนคันนั้นน่ะ ว่าย
ใส่อยากดู
มีระบบกลไกตัวนี้จะเป็นบอกว่า สายพานอะไรทำหน้าที่อย่างไรและก็ ชิ้นส่วนเบอร์ไหนนะครับ เป็นแท็กยางนะครับตัวนี้เป็นล้อแท็กนะครับแท็กยาง ด้านหลังตู้นวดนะครับด้านในก็จะเป็นตะแกรงนวดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมัน โอเค ประมาณนี้ครับผมฝากไว้ด้วยครับยังไงก็ถ้าสนใจติดต่อทักทายกันเข้ามาครับ รุ่นใหม่ครับ ใหม่ล่าสุดใหม่จริงๆครับ โอเค ใครรับชมคลิป วิดีโอนี้หรือว่า ในช่องทางต่างๆของ นัท Channel นะครับ nattichai Chanel ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาครับผม ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็ นำเสนอตัว รถเกี่ยวข้าวกันไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวรีวิวกันเพิ่มเติมอีกครับ ตอนนี้ก็เป็นการประกอบอยู่ครับ โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ